วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ vs วูล์ฟแฮมป์ตัน ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเวลา 23:30 น.เรทราคาบอลแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ 2 สถิติผลงานใน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยแมนซิตี้ชนะไป 4 เกมและเสมอเพียง 1 เกมเท่านั้นส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันก็ชนะไปแค่ 2 เกมแต่กลับแพ้ไป 3 เกม และในเกมที่เคยพบกันทั้ง 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนำโดยแมนซิตี้ชนะไปได้ 4 เกมและแพ้ไป 1 เกมส่วนทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันชนะไป 1 และแพ้ไป 4 เกม
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านแมนซิตี้ มีเป๊ปกวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของทัพเรือในสีฟ้านัดนี้ ก็มี 3-4 รายที่ต้องเช็คฟิตกัน แต่ส่วนใหญ่ก็ยังพร้อมและจัดเต็มมาได้อยู่กับช่วงลุ้นแชมป์แบบนี้ เน้นเห็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสามีเอเดซอน โมราเอสเกมรับนั้นมานูเอล อาคานยี่ยืนเซนเตอร์มาคู่รูเบน ดิอาสโตรุกก็ยังจัดจ้านที่จอมทัพอย่างเควินเดอร์บรอยทำเกมกับฟิลโฟเดนและหน้าเป้าลงยิงมีแข้งนอร์เวย์อย่าง เออร์ลิงฮาลัน ส่วนทางฝั่งของทีมวูฟแฮมตัน ก็มีแกรี่โอนิลกุนซือของทีมเยือนหมาป่าวูฟพวกเขาเองก็ยังมีแข้งเจ็บค้างมาทริปนี้อยู่ 5 รายทำให้ทีมก็ยังไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากที่ยังต้องปรับทัพกันเรื่อยๆมาตลอด หลักๆที่ลงผู้รักษาประตูเฝ้าเสามีโชเซ่สากองหลังนั้นแม็กซิมิเลียนคิวแมนปรับยืนเซนเตอร์มาคู่โตติโกเมสตัวรุกก็ที่อันตรายมีปีกเกาหลีใต้วางฮีชาประสานงานแน่ๆก็หัวหอกลงยิงอย่างมาเทอุสคุนยา
ทัศนะบอลคู่นี้เลยยังมีผลอย่างมากต่อการลุ้นแชมป์ซิตี้เจ้าถิ่น 5 เกมหลังจากทุกรายการพวกเขาก็ยังแกร่งชนะ 4 แพ้ 1 เหลือถ้วยนี้กับบอล FK คัพให้ได้ลุ้นในลีกล่าสุดก็รั้งรองจากฝูงมาแต่ก็ยังแข่งน้อยก็ว่าอยู่ 1 เกมพบทีมเยือนหมาป่าวูฟ 5 เกมหลังผลงานไม่ได้ดีอะไรเท่าไรชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ในลีกก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วที่กลางตารางอันดับ 11 กับราคาบอลเปิดมานั้น 2 ลูกครึ่งแม้เพดานจะสูงไปสักหน่อยแต่ยังเหนือกว่ามากเลยทัพเรือเชื่อว่าพวกเขาเน้นแน่นอนเพื่อป้องกันแชมป์อีกฝั่งวูฟเกมรับยังไม่ได้ความมากหากเม เด็ดแรกกดได้เร็วเชื่อว่ามีไหลยาวไม่ยากจัดต่อไป ผลบอลที่คาดแมนซิตี้ชนะ 3-0 อัตราความมั่นใจ 9 เต็ม 10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด8ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ